ในกรณีที่ตู้ Consumer Unit ภายในบ้าน มีแต่เบรกเกอร์ธรรมดาทั้งนั้นเลย แล้วต้องการจะติดตั้งเบรกเกอร์กันดูดเพิ่มเติม ถ้าตู้ Consumer Unit ภายในบ้านเป็นแบบ Plug On เหมือนในภาพตัวอย่างนี้เนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นยี่ห้อนี้ ถ้าต้องการจะติดตั้งเบรกเกอร์กันดูดเพิ่มเติม ไม่จำเป็นจะต้องเลือกใช้เบรกเกอร์กันดูดลูกย่อย อาร์ ซี บี โอ เหมือนในภาพนี้ก็ได้นะครับ ตรงเมาส์ชี้เนี่ยเรียกว่าเบรกเกอร์กันดูดลูกย่อย อาร์ ซี บี โอ ถ้าไปเลือกใช้แบบนี้ราคาค่อนข้างสูงครับ ราคาหลักพันครับ เบรกเกอร์กันดูดสองตัวนี้เนี่ยตรงเมาส์ชี้เนี่ยมันมีชื่อเรียกว่า Safety Breaker กันดูด อี แอล ซี บี ชื่อเฉพาะของมันก็คือ อี แอล ซี บี ซึ่ง Safety Breaker กันดูด อี แอล ซี บี เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติสองอย่างนะครับ บางรุ่นบางยี่ห้อก็จะมีคุณสมบัติในการตัดไฟรั่วอย่างเดียว หรือที่เรียกว่าชนิด อาร์ ซี ซี บี แต่บางรุ่นบางยี่ห้อก็จะมีคุณสมบัติในการตัดไฟได้ครบทั้งสามอย่าง หรือที่เรียกว่าชนิด อาร์ ซี บี โอ แต่การจะติดตั้งเบรกเกอร์กันดูดเพิ่มเติม แล้วเลือกใช้เป็น Safety Breaker กันดูด อี แอล ซี บี เหมือนในภาพนี้เนี่ยก็สามารถเลือกใช้เป็นชนิด อาร์ ซี ซี บี ก็ได้นะครับ ก็คือเลือกใช้ที่มีคุณสมบัติตัดไฟรั่วอย่างเดียวก็ได้ เพราะว่ามันต้องรับไฟมาจากเบรกเกอร์ลูกย่อยในตู้ Consumer Unit อยู่แล้วครับ เพราะว่าเบรกเกอร์ลูกย่อยที่อยู่ในตู้ Consumer Unit เนี่ยมีคุณสมบัติในการตัดไฟได้สองอย่างอยู่แล้ว ก็คือตัดไฟเมื่อมีการใช้กระแสไฟฟ้าเกินพิกัด และตัดไฟเมื่อเกิดการลัดวงจร ก็สามารถติดตั้งเบรกเกอร์กันดูดที่มีคุณสมบัติในการตัดไฟรั่วอย่างเดียวได้เลยครับ เพราะว่ามันรับไฟมาจากเบรกเกอร์ลูกย่อยในตู้ Consumer Unit อยู่แล้วเนี่ย ซึ่งราคาแตกต่างกันเยอะนะครับ Safety Breaker กันดูด อี แอล ซี บี ตรงเมาส์ชี้เนี่ยตัวนี้ราคาประมาณ สี่ร้อย แต่ตัวนี้ราคาหลักพันนะครับ ซึ่งตัวนี้มีคุณสมบัติในการตัดไฟได้ครบทั้งสามอย่าง แต่ตัวนี้มีคุณสมบัติในการตัดไฟแค่อย่างเดียวก็คือตัดไฟรั่วอย่างเดียว แต่ว่ามันรับไฟมาจากเบรกเกอร์ลูกย่อยในตู้ Consumer Unit ไงครับ ซึ่งเบรกเกอร์ลูกย่อยในตู้ Consumer Unit มีคุณสมบัติในการตัดไฟได้สองอย่างอยู่แล้ว เมื่อใช้งานร่วมกันหรือติดตั้งใช้งานร่วมกันน่ะก็มีคุณสมบัติในการตัดไฟได้ครบทั้งสามอย่างแล้วครับ ก็ประหยัดเงินได้หลายร้อยครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปติดตั้ง Safety Breaker กันดูด อี แอล ซี บี ที่มีคุณสมบัติในการตัดไฟได้ครบทั้งสามอย่างเหมือนตัวนี้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปติดตั้งเป็นชนิด อาร์ ซี บี โอ แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นแนวทางในการติดตั้งเบรกเกอร์กันดูดเพิ่มเติมนะครับ จะได้ประหยัดเงินด้วย สามารถเอาเบรกเกอร์กันดูดมาติดตั้งนอกตู้ Consumer Unit ได้เลยครับ หากล่องใส่ให้เรียบร้อย ก็จ้ำสายไฟมาเข้าที่เบรกเกอร์กันดูดนอกตู้ Consumer Unit ได้เลยครับ